สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านกรุ๊ปของโครงการ Urban Life โนนหงทอง
นี้ให้ของแถมเต็มบ้านกว่า ยี่สิบห้ารายการ
จัดสวนหน้าบ้านไว้ให้สวยๆเลย หน้าบ้านก็กว้างมาก จอดรถได้ถึงสองคันเลยค่ะ แถมหลังนี้ยังติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ฟรีด้วยนะคะ มาดูในบ้านกันค่ะ เปิดมาเจอห้องรับแขกค่ะ ทางโครงการจะตั้งไว้นะคะว่าของแถมเนี่ยแถมอะไรบ้าง ตรงนี้แถมโซฟาโต๊ะกับข้าวตู้วางทีวี รับฟรีไปเลยค่ะ แถมบ้านหลังนี้ยังติดโซลาร์เซลล์ให้ด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทานข้าวนะคะ สามารถวางโต๊ะทานข้าวได้ หกถึงแปด ที่นั่งเลย
พามาดูครัว ครัวแถมตู้เย็น ไมโครเวฟ เคาน์เตอร์ซิงค์ด้วย ครัวกว้างมาก เปิดมาหลังครัวมีลานซักล้าง กำแพงก็สูงมากเช่นกันค่ะ มาที่ห้องใต้บันไดตรงนี้เขาบอกว่าบ้านนี้รับฟรีถังเก็บน้ำปั๊มน้ำมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟค่ะ ห้องน้ำก็กว้างมาก แบ่งโซนแห้งโซนเปียกให้ด้วยนะ ต่อมาจะพาไปดูที่ชั้นสองค่ะ โอ้โอ้เห็นอะไรนั้นไหมเขาบอกว่าบ้านนี้ส่วนกลางฟรีหนึ่งปีไปเลย ส่วนกลางของโครงการนี้ก็มีสระว่ายน้ำฟิตเนส สนามเด็กเล่นห้องประชุมคลับเฮาส์ค่ะ ก็มียามมีกล้องวงจรปิดตรวจตาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มาถึงแล้วชั้นสอง พาดูห้องแรกเลยค่ะ Master Bedroom ห้องนี้แถมอะไรบ้าง แถมแอร์ เตียงนอน ตู้เสื้อผ้าบานสไลด์ มามาพามาดูวิวตรงนี้ค่ะ หน้าต่างบานใหญ่มาก รับวิวจุกๆเลย อีกทั้งเขายังแถมผ้าม่านด้วยนะ ห้อง Master Bedroom ก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำชั้นสองก็แยกโซนแห้งโซนเปียกเช่นกันค่ะ ชั้นสองนะคะ มีห้องนอนถึงสามห้อง อันนี้คือห้องนอนที่สอง สามารถวางเตียงห้าฟุตได้ค่ะ แล้วก็อันนี้ห้องนอนที่สามนะคะ สามารถวางเตียง สามจุดห้า ฟุตได้ค่ะ อีกห้องนึงที่ทางโครงการแถมให้นั่นก็คือห้องอเนกประสงค์ค่ะ ห้องนี้นะคะพิเศษนะคะ ห้องอเนกประสงค์แถมสวนหน้าบ้านให้ด้วยเลย วิวตรงนี้นะคะคือสวนเขียวชอุ่มคุ้มขจี โปรดีๆแบบนี้มีหลังเดียวแต่งเต็มพร้อมเข้าอยู่แจกถึง สามแสน บาท ลดเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท
จองวันนี้ผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ โปรดีๆแบบนี้มีหลังเดียวที่ Urban Life โนนหงษ์ทองค่ะ